กำลังทำพิธีถวายพาข้าวบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ มีพระอยู่แปดองค์เด้ป้าลุงเอ้ยเนาะ แล้วก็มีใส่บาตรนำเนาะ มีแต่พี่แต่น้องก็ดีป้าลุงเอ้ยเนาะ นี่วินเนอร์ ถูกบ่ลูกนะ
ไปแม่ตุ้ย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุปะติฏฐิตา หิตายะ สัตตานะโส อุปะกัปปะติ
จับแม่ลูกล่ะ จับตุ้ยแม่ลูก หยาดน้ำตุ้ยไป โดย หยาดน้ำตุ้ยเด้อลูกเด้อ เนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมากับสวยงามมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ สวยสดงดงาม เฮ้ โอ้ ใช้วินเนอร์ ใช้ลูก งามบ่ งาม เอาบ่ เอาบ่ งามบ่ อยากได้บ่ เอ้ย ต๊อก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  <laughs> วินอยากได้บ่ เอ้า เพิ่นอยากได้ดอกคูณป้าลุงเอ้ย อู้ เออ มาแม่ มาแม่อุ้มให้ มา มาแม่อุ้มให้ มา ใส่ เอาบ่ งามบ่ บอกป้าลุงแหน่ งาม งามป้าลุงเอ้ย จ้ะ พี่น้องเอ้ย ดอกคูณกำลังบานเต็มต้นป้าลุงเอ้ยเนาะ ไหน อู้ มีหยังดุนะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีป้าลุง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ใส่ เอ้ย เอ้ย คนขี้แอบนี่ว่าลุงเอ้ย ใส่บอกป้าลุงหน่อย ใส่งามเด้ ใส่งามเด้ งามอยู่ใส่ งามอยู่ใส่ เป็นยังไงนะ จกปากป้าลุงเมืองบอก อ่ะ สบายดีป้าลุงนะ สบายดีเด้อป้าลุงจ้ะ สบายดีและสวัสดีป้าลุง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ สบายดีปีใหม่ป้าลุงเอ้ยเนาะ แม่ ฮะ สบายดีป้าลุงเนี่ย สบายดีลูก สบายดี อู้ เพิ่นดินสงกรานต์อยู่ มื้อนี้กับป้าลุงเอ้ยเนาะ เป็นมื้อสุดท้าย วันที่ 16 พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ้านเฮาดินฮอด 14 15 16 เอ้า ผ่อนบ่ ผ่อนบ่ อู้ อันเยอะเยอะเยอะ อันเยอะเยอะ เยอะเยอะ อันเยอะเยอะ เฮ้ย ใส่ผ่อนให้ป้าลุงมือ เยอะเยอะบ่ อู้ อันนั้นลูกอ่ะ นั่งลูก ใส่อยู่ใส่ยงยงอยู่ใส่ลูก อยู่ใส่ ฮะ ยงยงอยู่ใส่ บอกป้าลุงลูกไปชมด้วย ฮะ อ่ะ ตืดตืดนะ อ่ะ ตืดตืดนะ เออ ไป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 หาตุ้ย ไปหาตุ้ยเห็นยังเด้นี่ พี่ทางนี้เต็มอยู่ป้าลุงเลยเนาะ กำลังเตรียมพาข้าวพาน้ำ สบายดีเด้อ แม่ตู้ทางนี้เด้อ โดย ใช่ลูก สบายดีลูกล่ะ สบายดีตู้นะ ตู้เลย สบายดีปีใหม่ค่ะ ตู้ดู ใหม่ ฮะ ขันเพิ่นไว้ใส่บาตร เตรียมเรียบร้อยแล้ว ยังถ้าพ่อบุญไปฮับยาคูพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาตามาอยู่จ้ะ ใส่เด้ นี่เพิ่นสิจกได้ตู้เอ้ยนี่
เฮ้ย บ่ได้ บ่ได้
ตู้ให้ได้ดูเอ้ย โอ้ พาข้าวพาน้ำก็แล้วเรียบร้อยแล้ว ป้าลุงเอ้ยเนาะ
อัดก่อนแน่น่ะเนาะ มันแดดเนาะ
อย่ามันแดดบ่
อัดบ่
นี่พ่อบุญมาแล้ว อัดรถแม่จอย อัดรถ มาแล้ว มาแล้ว พ่อบุญไปฮับยาคูพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่บ่ อยู่ในบ่ เพิ่นอยู่ในพุ้นแหละเพิ่นก็ <laughs> วิน เบิ่งดูวิน รถไผมาน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู มาเบิ่งดู พี่เด้ ตึกๆ พี่น่ะ พี่น่ะ อู้ ตึกๆ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใส่ดีเพิ่นนะแม่ เพิ่นขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้แล้ว สาม เฮ้ยว่ะ <laughs> ทูจ้าลูกละ ทูจ้า อุ้ย ทูจ้า ทูจ้า <laughs> เฮ้ย เขานั่งในเด้อเด้อ สะ นิมนต์เด้อ สะเด้อ อึบ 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 เออ เออ เอาอีก ยาคูยาทานอีก อยู่บ้านเฮา บัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ นี่เป็นอีกบ้านหนึ่ง เพื่อสิได้ให้ครบเจ็ดองค์ป้าลุงเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ก็ทางยาพ่อยาตาเพิ่นขึ้นมาครบเรียบร้อยแล้ว เรากำลังทำพิธีถวายพาข้าวบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ มีพระอยู่แปดองค์เด้ป้าลุงเอ้ยเนาะ แล้วก็มีใส่บาตรนำ มีแต่พี่แต่น้องก็ดีป้าลุงเอ้ยเนาะ วินเนอร์ ถูกบ่ลูกนะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เหมาะ เหมาะลูกละ เหมาะ
ตติยัมปิ
<laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ โจน้อยเฮ็ดนะลูก
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุลูกละ ทุแม่
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
วินได้ ทุ ทุ ทุ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทุ ทุลูกละ ทุ ทุ ทุเลย ທາງອ້າຍນິວກະສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ລະ. ໂດຍ. ໃສ່ບາດບໍ່ບັດນີ້?
ເອີ.
ເອີ ໃສ່ລູກ ອັນນັ້ນ ໃຫ້ມັນຄູ່ເດີ.
ອັນນີ້
ດີໃຈນະແມ່ ຈ່ອຍເຂົ້າມາໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນນີ້.
ເອົາມາ ມາ ມາ ເລື່ອງຢາກເຂົ້າເຂົ້າມາເນາະ.
ກິນລູກ ເອີ ກິນ
ກ່ອນມັນກໍເນາະ.
ບໍ່ເຕັມດອກເນາະ.
ເອີ.
ເງິນໃສ່ຂາມັນ.
ເອັດ ເດີນຳເດີ ໃສ່ອັນອັນ ອັນເດີ.
ເອົາກະກິນເດີ ໃສ່ບາດລູກ ໃສ່ບາດນີ້ເນາະ.
ມາ ມາແມ່.
ໃສ່ເຂົ້າໄປ ບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າ
ໃສ່ເຂົ້າໃສ່ມືໜຶ່ງ.
ເອົາ ໃສ່
ຕິບເຂົ້າ ເອົາເລີຍ. ຄືຈະເທື່ອນີ້
ຢ່າມາເນາະ ຢ່າມາພີ້
ຢ່າມາພີ້ກ່ອນລູກ.
ເນາະ ສະບາຍດີປ້າລຸງເດ້.
ເອົາ ຂັນແມ່ຕຸ້ຍບໍ່ໂຕນະ ຂັນແມ່ຕຸ້ຍບໍ່ໂຕນະ พูດມາ.
ອັນນີ້ຂັນຂອງເອື້ອຍ. ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ. ເອີ ຕິກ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 .
ເອົາ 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 ເຈົ້າຢາກໃສ່ບາດບໍ່ລູກ? ຫຶ? ຜູ້ໄປໃສ່ບາດພຸ້ນ. ອ້າວ ຢາກກິນເຮີ້ຍ.
ໃຊ້ຕິບເຂົ້າໄດ້ຫຍັງໃຫ້ເພິ່ນຈັບລູກ.
ໃຫ້ໝໍນີ້ກ່ອນ.
ມາຕິບເຂົ້າມາໃຫ້ເຮົາແດ່ແມ່ຈ້ອຍ. ນິ້ວໄປແມ່ ໃຫ້ຈັບ ໃຫ້
ເອົາລະ
ພໍ່ຈັບ. ຢູ່ໄປນັ້ນ ຢູ່ໄປຈຸກເจืອ.
ຕິບເຂົ້າໄປຕັ້ງ ຕິບເຂົ້າໄປຕັ້ງ ຕັ້ງສອງຍານສາມຍານ ໄປຮອດປານນັ້ນ ຕົກແຕ່ວັນນັ້ນ.
ວັນນີ້ກໍຢາກໃສ່ບາດກໍວັນນີ້ <laughs> ໄປແມ່ຕຸ້ຍ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ພຸດທັງ ອາຍຸຕະນັງ ເຕສິວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ທຳມັງ ອາຍຸຕະນັງ ເຕສິວິຕັງ ຍາວະນິບພານັງ ສະລະນັງ สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุทานัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ
นบมือดูล่ะ ธุจ้า ธุจ้า บอกเลยไป ธุจ้า
ยาวะ นิพพานัง สรณัง
เอ้า นบมือเลย ธุ ทำบุญนำกันเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ FC ป้าลุง FC เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อเนาะ
อย่าใส่ลูก
มานั่งลงล่ะ นั่งลง ธุคือพ่อ เห็นบ่ ธุคือพ่อบุญน่ะ โดย นั่งลง เหมาะๆ บัดนี้ เหมาะลง ธุจ้ะ <laughs> น้องนิวใส่ ใส่กันกับแม่ตุ้ย ตุ้ยบอกเพิ่น ค่อยได้ลูก
กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ
มา หลานใส่บ่ ไปใส่ตุ้ยไป ใส่ตุ้ยไป ตุ้ยเอ้ย ให้เพิ่นใส่เอาแน่ ขึ้นไปตุ้ย ขึ้นไปตุ้ย ใส่บาตรลูก ใส่บาตรนำตุ้ย
มีน้ำมากกว่าเทวานา พระบุญปัจจุบันองอาจเป็นอุตาแต่อุปง ข้ามปี
นั่งลงล่ะ นั่งลง
สีไหลมาดีถูกแง่หินแง่แก้วแก้วมาคำ
นั่งนบมือบัดนี้โดย
อากาศสูงจากสวัสดีต้มตื่นสัตว์หมื่นหมื่นและมาได้ ลอยลงอาไปหิวอันนี้โอเป็นนาโกกาแจงได้จังน้ำโตปีติสังสปา ผู้จะควรหัวตรงตาปัญญาก็จะได้เป็นพญาจักรวรรดิราช ผู้จะวดตรงนางนางก็จะได้เป็นอัครมเหสี ผู้จะวดเทพี ผู้จะวดมนตรีและอามาตย์ได้เป็นผู้ฉลาดอยู่ในเมืองคน ผู้จะวดที่พ้นหัวควายได้สร้างมาให้เกิดเป็นหลาย เมื่อสร้างมาเป็น
เงิน อันนี้บ่เอาไปแล้ว
เงินคำกองมีมาก ไปกายิงใต้ย้ายกันไปอยู่ทุกหัวห้อง อักขระสมบูรณ์ โอมจิตุของเตนะตังเนอาอิติเตแกกิติอาตังกายัมปิปุติปาย มีแต่หูแต่ตามาฟังบุญฟังหัวอยู่ในปราสาทพินา
ธุลูกละ ธุ ธุ
กูจะจมปุตตาคาถาว่าอิติปิโสภะคะวา
เห็นบ่ตุ้ยเห็นนี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ธุ
วิชชาจรณะสัมปันโน
ตุ้ยจ้ะ
สบายดี
อนุตตโรปุริสะ
ธุ
สบายดีปีใหม่
ธุ โดย นบมือได้ปะลุง
อุกาสะ อุกาสะ ปัจจุนะ อาสังการอานาคา และพุทธนาสัพพะป้อมตุงแห่งอติก่อนเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ ลงมาตั้งไว้ตั้งแต่ก่อน เคยสอนโลกโลกี ยังไปบ่สุด ยังไปบ่เสี้ยง มาบ่เกี้ยงตั้งแต่ในกอง มาขุดของตั้งไว้ตั้งแต่เทพยาธรแต่ขุดนา ก็ได้หลากส่วนที่
ทุ ทุ เห็นบ่เอ้ยนิวเฮ็ดอะลูก
ตั้งแต่ปัดดา
ทุ
กาตั้งปากกาเจกกะตั้งปากกาจายมาหลายๆ โดนดื่นไหลเหลือ ก็แม่น้ำอันนี้แล้ว น้ำอันนี้ชื่อว่าแม่น้ำทิพย์ ทิพย์แม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำแก้ว ได้เจอแก้วได้เข้า
พระเพิ่นกำลังสวดรดน้ำป้าลุงเอ้ยเนาะ
เลิศมีฤทธิ์เตกาก็แม่
อาบน้ำมนต์ปีใหม่ ฮับโชคฮับลาภ
เจ้าลงมาไปโปรด โมคคัลลาอานนท์ผู้เป็นลูกที่แต่งพระตถาคตาผู้
ถวายพาข้าวบัดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ
วัตตะเมธานัง
ถวายพาข้าว
อาสวักขยาวหัง โหตุ เฮาได้ยินดีถวายทาน การที่ถวายของ ขอจงให้สมเด็จ ซึ่งอาสวะไขย ให้สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน ซึ่งกาปินะวัตถุนาทาน ของพวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ทานัง
เวินเนอร์ก็ได้
ปาริสุทธัง ปิณฑะปาตัง โภชนาภาชนัง ปัจจยทานัง ภัตตานิ มานาลากาเล อาสมุลละโห สิลาทานัง อาระหันโต โหมิ นิพพานะปัจจโย โหตุ นิพพานัง ปรมังสุขัง หลายเหล่านี้ ให้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว ขอให้เป็นประโยชน์ และความสุขเจริญ แก่พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย แก่เทวดาประจำถิ่นประจำฐานทั้งหลาย ขอให้จงมาหาเอายังของกินของทานทั้งหลายเหล่านี้ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
สาธุ
อุปกัปปติ
ทั้งแม่มทั้งทุทั้งนี้ก็ได้
อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส มะณิ โชติระโส ยะถา
แม่ ทั้งทุทั้งแม่ม
สัพพะโรโค วินัสสะ
เป็นขี้คร้านให้วินหวะ ลูกนั่งจับเจือลูกหละ นั่งทุไปลูกไป เออ นั่งทุเด้อลูกเด้อ เอาออกก่อนแม่มนะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงลูกหละ เออ ทุบัดนี้ทุ
นิโย
ທຸ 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 ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຈົວນ້ອຍເພິ່ນທຸ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຢາກໄໝແມ່?
Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ.
ຈັບແມ່ລູກຫຼ້າ ຈັບຕຸ້ຍແມ່ລູກ ຢາດນ້ຳຕຸ້ຍໄປ ໂດຍ ຢາດນ້ຳຕຸ້ຍເດີລູກເດີ.
ສາທຸ ສາທຸ ຂອງກິນຂອງທານ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ອັນມີຫຼາຍບໍ່ນ້ອຍ
ຢາກກິນຈະທານເດີເນາະ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ບາດນີ້ໃຫ້ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ມາໃນຄອບໃນຄົວໃຫ້ເພິ່ນແມ່ເຈົ້າ ເອົາມາໄວ້ຂ້າງຫຼັງ ເອົາ ເອົາ.
ກຸມພັນທັງສີ່ ສຸກທີ່ກ້ອຍເຢັນພົມ ຂໍຈົ່ງມານິຍົມ ຂອງກິນຂອງທານ ຂອງພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ສາທຸ ເອຕັງ ທິດຖະວາລັງ ສະມາທິຍາມິ ຫັນຕະທານິ ມະຍັງ ພັນເຕ ອະວຸດສາມະ ພະພູກິຈາມະຍັງ ໂລກະລະນິຍາ.
ຈ້າ ໃຫ້ທາງຍາຕາເພິ່ນສັນເຂົ້າບາດນີ້ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ກໍໄດ້ອັນຖວາຍພາເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ກໍທາງຍາຄູຍາຕາເພິ່ນສັນເຂົ້າບາດນີ້. ໃສວິນເນຍ ຫຶ ຈອມປ່ວນແທ້ລູກ <laughs> ຈະໄປກິນເຂົ້ານຳອັນຍາທ່ານ ໄປກິນເຂົ້ານຳພະເພິ່ນເດ້. ເອົາ ຢາກໄປນຳພໍ່ແລ້ວບາດນີ້ປ້າລຸງເອີຍ ພໍ່ຊິເມືອສົ່ງພະເພິ່ນເນາະ ຍາຄູຍາຕາບາດນີ້ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ໃຫ້ທາງພໍ່ບຸນເພິ່ນຢືມລົດລຸງຈັນປ້າລຸງເອີຍເນາະ ຂຶ້ນໄປສົ່ງຍາຕາເພິ່ນຢູ່ວັດ ມີຢູ່ສອງບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ທາງນີ້ກໍໄດ້ ພາເຂົ້າພານ້ຳເຮົາກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເດີປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ຖ້າວ່າປ້າລຸງ FC ໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນນຳກັນເດີເນາະ. ມື້ນີ້ອີ່ມບຸນອີ່ມສິນໃນມື້ປີໃໝ່ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ເອົາ ນີ້ກຳລັງກະກຽມບາດນີ້ເນາະ ຍົກພາເຂົ້າພານ້ຳ ແລ້ວກະຜູ້ໃດເພິ່ນນັ້ນກະກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກິນພາເຂົ້າຍາຄູ ຖືວ່າໂຊກ ຖືວ່າດີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາຖືແນວນັ້ນເນາະ ຖ້າວ່າໃຜກິນພາເຂົ້າຍາຄູກໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງນິວກໍຊິໄດ້ຂໍລ່ຳລາພາຈາກແລ້ວເດີປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າບາດນີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສະບາຍດີແນ່ແມ່ຕຸ້ຍເອີຍ ແລ້ວລະບໍ່ບາດນີ້?
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ແລ້ວລະເນາະ. ໂດຍ ຖວາຍພາເຂົ້າ
ຢູ່ດີແຮງ ມີແຮງພ້ອມກັນເດີ.
ໂດຍ <laughs> ປ້າລຸງກໍຝາກມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍຫຼາຍໆເດີແມ່ຕຸ້ຍເດີ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຄິດຫຼາຍ ໃຫ້ແມ່ຕຸ້ຍແຂງແຮງເພິ່ນວ່າ.
ແຂງແຮງຢູ່.
ໂດຍ ຄິດຫຼາຍດຽວຊິບໍ່ສະບາຍ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ນຳລູກນຳເຕົ້າ ທັງແມ່ຕຸ້ຍກັບທັງແມ່ນ້ອງນິວກໍດູແລເປັນຢ່າງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະບໍ່ມີເມື່ອບໍ່ມີແຂກ ແລ້ວກະເບິ່ງຢູ່ກັບແມ່ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ຢູ່ກັບແມ່ຕຸ້ຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປຊະ ແມ່ນ້ອງນິວກໍຊິຂໍລ່ຳລາແລ້ວເດີເນາະ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າບາດນີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ ສະບາຍດີເດີແມ່ຈ້ອຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ປີໃໝ່. <laughs> ໂດຍ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.